สวัสดีครับผม นายสมพรอาสาผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยา ในนามของคณะครูบุคลากรทางการศึกษา ตลอดทั้งลูกๆนักเรียนโรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยาทุกคน ขอกราบเรียน ท่านผู้มีเกียรติตลอดทั้งบรรดาศิษย์เก่าที่เคารพรักทุกท่านนะครับได้มานำเรียนว่า โรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยาได้ก่อตั้งมา ครบรอบ 25 ปีในปีพ.ศ. 2555 โดยมติของคณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสมาคมผู้ปกครองและครู กรรมการศิษย์เก่า คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาตลอดทั้งบรรดาลูกๆนักเรียนเห็นชอบร่วมกันที่จะ ให้จัดงานเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสอันสำคัญนี้คือโอกาสที่โรงเรียนได้ก่อตั้งมาครบรอบ 25 ปี โดยกำหนดจัดงานในวันที่ 13-14 เมษายน 2555 ณ สนามโรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยา อยากจะขอกราบเรียน ท่านที่เคารพทุกท่านตลอดทั้งบรรดาศิษย์เก่าที่รักทั้งหลายนะครับว่า ตลอดห้วงเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนของเราได้ดำเนินการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างมีคุณภาพจนประสบความสำเร็จหลากหลายหน้าที่ซึ่งผู้ที่จบจากน้ำเกลี้ยงวิทยาทุกคนจะพบได้ว่า มีความสำเร็จในอาชีพหน้าที่การงานเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชาติบ้านเมืองของเราไม่ว่าจะเป็นอาชีพในภาคราชการหลายคนก็มีความเจริญก้าวหน้ามาตามลำดับ ประกอบอาชีพส่วนตัวเราก็พบว่าบรรดาศิษย์เก่าของเราประสบความสำเร็จในอาชีพนั้นๆเป็นอย่างดียิ่งแม้เป็นพนักงานในส่วนของเอกชนก็พบว่าหลายคนประสบความสำเร็จมีโอกาสได้เดินทางไปศึกษาดูงานไปปฏิบัติงานณต่างประเทศเป็นจำนวนมาก นั่นคือคุณูปการที่คณะครูบุคลากรโรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยาได้สร้างสรรค์มาโดยลำดับและในโอกาสอันสำคัญนี้ เราได้มีมติเห็นชอบร่วมกันที่จะจัดงานเฉลิมฉลองเพื่อเป็นการรำลึก ถึงความสำเร็จของโรงเรียนที่ผ่านๆมา ในกิจกรรมครบรอบ 25 ปีในครั้งนี้ เราจะมีกิจกรรมหลากหลายประกอบไปด้วย 1. กิจกรรม รดน้ำดำหัวคณะครูบุคลากรทางการศึกษาของเราที่เกษียณอายุราชการไปแล้วให้ศิษย์เก่าได้มีโอกาสมารำลึกถึงคุณงามความดีของท่านเหล่านั้น ประการที่2เราจะจัดผ้าป่าสามัคคีนะครับเพื่อเป็นการหารายได้ให้กับทางโรงเรียนในการที่จะจัดซื้อจัดหาอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกทางด้านการศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคราวนี้ เราพบว่า นักเรียนของเรานี่ ตลอดทั้งคณะครูเวลาจะไปปฏิบัติหน้าที่ราชการก็ดีไปศึกษาตามแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ก็ดีมีความยุ่งยากยากลำบากในการเดินทางเพราะเราไม่มีรถยนต์ของโรงเรียนที่จะให้บริการคราวนี้คณะศิษย์เก่าจึงมีมติเห็นชอบร่วมกันว่าการจัดงานครั้งนี้เราจะจัดซื้อจัดหารถยนต์เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคณะครูตลอดทั้งลูกๆนักเรียนได้มีความสะดวกสบายในการเดินทางมากขึ้นอย่างน้อยที่สุด ก็จะช่วยสร้างโอกาสให้กับลูกๆนักเรียนของเรา ได้ รับความสะดวกสบายในการที่จะไปประกวดแข่งขันทักษะต่างๆตลอดทั้งการศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกโรงเรียนได้มากขึ้น นะครับประการที่3นอกจาก กิจกรรมเพื่อหารายได้โดยผ้าป่า ทางการศึกษาดังกล่าวแล้วนี่คณะศิษย์เก่ายังจัดงานราตรีสังสรรค์น้ำเงินชมพูขึ้นในค่ำคืนของวันที่ 14 ทั้งนี้เพื่อให้บรรดาศิษย์เก่าของพวกเราซึ่งจบมาแล้วประมาณ 23-24 รุ่นได้มีโอกาสย้อนกลับมารำลึกถึงความหลังพบปะสังสรรค์พูดคุยแลกเปลี่ยนสนทนา ความรู้ประสบการณ์ต่างๆที่แต่ละท่านได้เผชิญมา เพราะฉะนั้นกระผมจึงขอเชิญชวนในโอกาสอันสำคัญนี้เชิญชวนท่านผู้มีเกียรติท่านที่เคารพทุกท่านนะครับที่ประสงค์อยากจะ ร่วมงานตลอดทั้ง มาพบปะกับบรรดาศิษย์เก่าของพวกเราและขอเชิญชวนบรรดาศิษย์เก่าที่ แยกย้ายกันไปปฏิบัติหน้าที่ภารกิจในที่ต่างๆได้หวนกลับมาย้อนรำลึกถึงวันคืนเก่าๆเมื่อคราวที่ยังอยู่น้ำเกลี้ยงวิทยาอย่างน้อยที่สุดก็จะให้พวกเราได้มีโอกาส พบปะสังสรรค์และ มีความรักความสัมพันธ์ความอบอุ่นที่ดีต่อกันรำลึกถึงคืนวันเก่าๆเมื่อคราวน้ำเกลี้ยงวิทยาในอดีต ในโอกาสอันสำคัญนี้จึงเชิญชวนท่านที่เคารพนับถือและศิษย์เก่าทุกท่านพบกันที่น้ำเกลี้ยงวิทยาในวันที่ 13-14 เมษายน 2555 ด้วยความเคารพเป็นอย่างยิ่งครับ